ผลการแข่งขัน เหรียญทองแดง ได้แก่ โรงเรียนห้วยมาวิทยาคม เหรียญเงิน ได้แก่ โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม และเหรียญทองได้แก่ โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ พัฒนาประชาอุปถัมภ์ค่ะ คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณ นางสาวเนตรนภาใจเฉลียว ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแพร่ ที่กรุณาให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาที่ชนะในการแข่งขัน รายการที่ หนึ่งหนึ่งแปด ทุ่มน้ำหนักรุ่นอายุ สิบหก ปีชาย กลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญ นายโสพลสุธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม ได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาที่ชนะการแข่งขัน ขอเรียนเชิญค่ะ ผลการแข่งขัน เหรียญทองแดงได้แก่ โรงเรียนสรอยเสรีวิทยา เหรียญเงินได้แก่ โรงเรียนเวียงเทพ วิทยา และเหรียญทองได้แก่ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ค่ะ คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณ นายโสพลสุธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม ที่กรุณาให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ หนึ่งสามศูนย์ วิ่ง แปดร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย กลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก รอบชิงชนะเลิศ หนึ่ง โรงเรียนเมืองแพร่ สอง โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม สาม โรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์ สี่ โรงเรียนห้วยมาวิทยาคม ห้า โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม หก โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ เจ็ด โรงเรียนสรอยเสรีวิทยา และ แปด โรงเรียนถิ่นโอภาสวิทยาค่ะ
ลำดับต่อไปจะจะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาที่ชนะในการแข่งขัน รายการที่ หนึ่งศูนย์สี่ เขย่งก้าวกระโดด รุ่นอายุ สิบแปด ปีชาย กลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญ ว่าที่ร้อยตรีดรปฏิภาณอินทเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนสลอยเสรีวิทยา ได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาที่ชนะการแข่งขัน ขอเรียนเชิญค่ะ ผลการแข่งขันเหรียญทองแดงได้แก่โรงเรียนถิ่นโอภาส เหรียญเงินได้แก่โรงเรียนห้วยมาวิทยาคม และเหรียญทองได้แก่โรงเรียนบ้านกาดประชานุเคราะห์ คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณว่าที่ร้อยตรีดรปฏิภาณอินทเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนสลอยเสรีวิทยา ที่กรุณามอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ หนึ่งสามหนึ่ง วิ่ง แปดร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย กลุ่มโรงเรียนขนาดกลางและใหญ่พิเศษรอบชิงชนะเลิศ หนึ่ง โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ สอง โรงเรียนลองวิทยา สาม โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ สี่ โรงเรียนวังชิ้นวิทยา ห้า โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ หก โรงเรียนสองพิทยาคม เจ็ด โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ และ แปด โรงเรียนสูงเม่นชนุปถัมภ์ค่ะ